ผมพิมพ์ในนี้ไปไม่ได้ว่ะต้องรอกลางคืนหน่อยเหรอ เพราะผมมองไม่เห็นจอผมดำทุกคน
พี่คุณนายพูดหยอก
หยอกสวัสดีครับ ผมพิมพ์ไม่ได้ จบเกมนี้ผมต้องลงไปดูก่อนนะทุกคน ลงดูว่าโดนแบนไหมนะทุกคน แต่ผมว่าต้องโดนแบนแน่ๆเลยเจ็ดวัน
พี่คุณนายพูดใช่
ใช่ผมก็ว่าใช่นะ
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ป้าย
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
พี่คุณนายพูดมา พี่คุณนายพูดมา
อืม
พี่คุณนายพูดมา พี่คุณนายพูดมา
โอ้โหเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทุกคน
พี่คุณนายพูดมา พี่คุณนายพูดมานี่มา
เต็มเลย
ตายแล้วตายแล้วหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
พี่คุณนายพูดหยอก
หยอก
อืม
ยิงมันโทษยิงมัน ตายยังโทษ ตายไหม
ตาย
โอเคมีอีกตัวนึงอีกเดี๋ยวว่ายังไม่ซ้ำ
ไหนอะ ไหนวะ
ซ้ำแล้ว
ซ้ำแล้วสองตัว
มีอีกตัวหนึ่งอ่ะ ข้างบนหรือเปล่า
อยู่นอก
ดูข้างบนสิ
อุ้ยเหี้ย
โอ้ยโทษยิงมันโทษ โทษโทษโทษยิงมันโทษ
ใจหมด
เข้าหัวไปดิ
Double kill.
เข้าหัวไปสิ อุ้ยเพื่อนล่วง เพื่อนล่วงตรงไหนอะไปชุบเพื่อนก่อน
พี่คุณนายพูดมันอัดตัวไม่ใช่หรอ
มันอัดตัวไม่ใช่หรอไม่รู้เหมือนกัน โอ้ โอ้พี่อีมิกพี่มิกล่วงเหรอพี่มิกใครทำพี่มิกวะ มันอยู่ตรงไหนพี่มิกมันอยู่ตรงไหน มันอยู่ไหนพี่มิกมันอยู่ไหนอะ ไม่เห็นตัวมันเลย
พี่หกแปดมิกกี้ไงใจอ่ะใครล่ะพูดมันตึงมาก
ไหนอะพี่ผมไม่เห็นตัวมันเลยอะ
เอาไปไหนแล้ว
มันเป็นไหนหรอไม่เห็นตัวมันเลยพี่มิก
เอาไปไหนแล้ววะ
มันตึงมากพี่เขาบอกมันตึงมาก
เฮ้ย
มันอยู่ไหนทวด
ไปไหนเราไม่รู้อ่ะ อ๋อนี่นี่ลงมาแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
Triple kill.
โดนละ
Wipe out.
ตายสองเลย
นู่นนู่นนู่นวิ่งอยู่นู่นน่ะ
ไหนอะ
ล้ม
ตาย ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
นู่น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 
ไหนทวดไหนโอ้โทษโทษโทษ
ตรงพี่โม
ผมโดนแล้วโทษผมโดนแล้ว มันเพิ่งโดดตัวเนี้ย มันเพิ่งโดดมันเพิ่งโดดด้วย
เฮ้ยอะ
<laughs> มันตึงมากมันตึงมากมันตึงมาก
นึกว่ามันล้มไปแล้ว
สู้ๆเพื่อนสู้ๆสู้ๆนะ
Double kill.
สู้ๆพี่มิกกี้สู้ๆ
Triple kill.
มันอยู่ข้างหลังนะพี่มิกกี้ระวังเด้อ นั่นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละ มันอยู่ตรงนั้นแหละพี่มิกกี้
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
สู้ๆพี่มิกกี้เพื่อนโดนแล้วพี่มิกกี้เพื่อนโดนแล้วเออเพื่อนจะตายเพื่อนวางไอ้วอก่อน โอ้โห เพื่อนเกือบตุย สู้ๆเพื่อน มีคนโดดพี่มีคนโดด มันขับรถนะพี่มันขับรถมาหาพี่แล้ว ยิงมันพี่ยิงพี่มันขับรถมาแล้วพี่
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
เดี๋ยวไปชุบพี่เขาก็ เดี๋ยวผมไปชุบให้นะ
โอ้ย
วี เอส ว่ะทุกคน ได้ วี เอส ว่ะเอ้าทุกคนเกิดแล้วเหรอ
เฮ้ยเหี้ย
มันอยู่ตรงไหนทอด
คนละฟากเลย
Unstoppable!
โอเคไป เดี๋ยวผมจะไปยิงมันแล้วทุกคน
เฮ้ยใครอีกวะ โอ้ย
มันอยู่ตรงไหนทวด
มันอยู่ ตรงกล่องฟ้าฟ้า
ของไอ้ดอก
อืมฝั่งฝั่งหนูอะ ฝั่งโน้นอะ
ฝั่งแม่น้ำเหรอ
คนละฝั่งกับพี่อะพี่ยังไปฝั่งนู้นอืม
เพื่อนล่วงเดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อน เหรียญไม่มีต้องชุบวง ชุบได้สองเลยทุกวง จะจะรอดวงไหมดีกว่า ปัญหาคือจะรอดวงไหมวงแรงปะเนี่ย วงแรงหรือเปล่า นำไปชุบพี่มิกใจเย็นนะพี่มิก ชุบแล้วพี่มิกชุบแล้ว
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
โหยาไม่มีด้วย ยาไม่มีด้วยยาไม่มีด้วย รีบเข้าวงยาไม่มี ยาไม่มีซะด้วย โอเค เข้าวงได้สำเร็จทุกคน
อุ้ยใครวะ
ตรงไหนทอด
โอ้ย <laughs>
<laughs> ตรงไหนอะทวดมันอยู่ไหนอะ
ที่เดิมเลย
ในบ้านเหรอ
ตรงกล่องฟ้าฟ้าที่เดิมเลย
อุ้ย ทำไมทวดกับพี่มิกตายอีกแล้ว ชุบไม่ไหวแล้วพี่มิกกับทวดชุบไม่ไหวแล้ว ไหนวะไม่ได้เหรอนี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันอยู่นี่มันอยู่นี่หนึ่งตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล่อไว้ก่อนล่อไว้ก่อนนะ จะทิ้งหัวมัน ทิ้งหัวมัน มีสามตัวตรงนี้ มันยิงใครอ่ะมันยิงล่อผมหรือเปล่าเนี่ย
อืม
Rampage!
ใครอีกอะ อุ้ย
โทษยิงมันโทษ
อืม
โทษยิงมันโทษยิงมันโทษ
ยิงอะไรหนุนลมแล้ว
เข้าหัวไม่แตกจริงๆนะเว้ยตัวเนี้ย มันจะถึกไปละ เฮ้ยปืนผมหายว่ะ วี เอส ผมหายว่ะ วี เอส ผมหายเฮ้ยเพื่อนเพื่อนล่วงเฮ้ย ไอ้เข้าหัวไม่แตกเฮ้ยเข้าหัวไม่แตกอยากจะร้องไห้ เข้าหัวมันไม่แตก ทุกคนดูเรื่องกันสิ บายบายทุกคนผมลงไลฟ์ก่อนนะ บายบายพี่น้อยหน่าเดี๋ยวเจอกันตอนวาดรูปนะพี่น้อยหน่า บายบายค่ะทุกคนกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว เจอกันพี่น้อยหน่า บายบายทุกคน